ค่ะวันนี้เรามีตัวนี้นะคะไพ่เจ็ดสิบแปดภาพพยากรณ์ค่ะภาพแห่งชีวิตรู้ภาพรู้ชีวิตนะคะของอาจารย์ฮานะออนะคะในราคาเบามากสบายกระเป๋าสำหรับแม่หมอ มือใหม่นะคะทั้งหมดมีเจ็ดสิบแปดใบนะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเขาจะมี keyword อยู่ด้านใต้ค่ะ วันนี้เรามาทดสอบการหยิบดูนะคะ สำหรับแม่หมอมือใหม่ทั้งหลาย สำหรับวันอาทิตย์วันนี้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ สภาพทั่วไปเป็นยังไงบ้างนะคะ หยิบสามใบนะคะเป็นการเปิดแบบง่ายๆค่ะสามใบ วิธีการทำนายนะคะวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็นอะไรที่น่าน่าเศร้าแบบมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะได้ไพ่พระนางประจาเถรีนะคะการสูญเสียผิดหวังสิ่งที่ตั้งหวังไว้นะคะก็ยังไม่สำเร็จผมแต่อันนี้มันเป็นใบอดีตนะคะ แสดงว่าตอนนี้คุณเริ่มจะกลับมาดีแล้ว เริ่มจะกลับมาดีนะคะสถานการณ์ปัจจุบันได้นิ้วนางนะคะการเริ่มต้นนะคะต้นนี้ปลายคดอย่าประมาทถึงจะได้จากที่ปัญหารุมเร้าเริ่มจะดีแล้วแกก็ยังระวังในท้ายที่สุดค่ะถ้าผ่านไปคนที่เกิดวันอาทิตย์ ได้ใบสรุปเป็นต้นป๊วยเซียนราชาแห่งโชคลาภนะคะความสำเร็จทุกรูปแบบแสดงว่าณปัจจุบันจากอดีตที่มีปัญหาตอนนี้คุณเริ่มดีขึ้นมาได้โชคได้ลาภค่ะวิธีอ่านไพ่ง่ายๆแต่ว่าบางคนอยากเจาะลึกก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนี้นะคะ จะมีสุขภาพสรุปพยากรณ์การพยากรณ์ในแต่ละใบนะคะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ปักไว้ให้ในตะกร้าเลยนะคะสินค้าเป็นมีจำกัดนะคะรีบซื้อก่อนหมดโปรโมชั่นค่ะ อย่างหนา ค่ะ อาจารย์ใจดีเดี๋ยวอาจารย์จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ